ว่าเมื่อใดที่รัฐบาลอิสราเอลประกาศเปิดน่านฟ้าจะได้มีการสั่งให้กองทัพอากาศส่งเครื่องบินไปรับทันทีไม่ว่าจะเป็นสนามบินใดที่ไหนทางการไทยก็พร้อมบินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ขณะนี้ทางสถานทูตแจ้งว่ายังไม่มีแรงงานไทยรายใดแจ้งความประสงค์กลับประเทศ มีแต่แจ้งความประสงค์ทำงานต่อนะครับ ขณะเดียวกันทางด้านรองปลัดกระทรวงแรงงานนายไพโรจน์โชติกเสถียรให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเงินช่วยเหลือเยียวยาแรงงานที่ได้รับผลกระทบทั้ง สิบเก้า คนจะแบ่งเป็นสองส่วนครับคือเงินกองทุนช่วยเหลือแรงงานไทยในต่างประเทศและเงินจากประเทศอิสราเอลที่มีสำหรับแรงงานไทยที่ประสบภาวะภัยสงครามครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริง
อ่าวันนี้มาอยู่ในสกูอีกแล้ว วันนี้เราจะมา challenge ฆ่าทุกคนในใน sandbox
อาการจากกรดไหลย้อน
A อันนี้ถ้าอยู่ในโหมด sandbox เนี่ย
คอน Dual Action ชนิด
ก็คือมันจะไม่มีเลโก้คำว่า Token Life นะคะ งั้นเราจะใช้อาวุธ อาวุธสักใดหนึ่ง
โอเลคอลลาเจน
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าก่อน
ผสานพลังผิวดูเด้งสี่เท่า
<coughs>
ผิวดูเด้งอิ่มฟูขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้โอเลคอลลาเจน
ไปหาอาวุธกัน
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน
ไปหาอาวุธก่อน
บรรเทาด้วยเจ็ดคุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิด
<coughs> อันนี้ขออภัยด้วยไอ วันนี้พอดีเจ็บคอ ไปหาอาวุธแล้ว และจะจะต้องไปตรงนี้ โดยการ ใช้กระทู้ ไม่ใช่สีกระทะถูกแล้ว เราก็จะไป ไปฆ่าคนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปฆ่าชมรม ชมรมตัวนี้ก่อนนะหา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เนี่ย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 อันนี้คือทำไมเดินท่าเปื่อยจังวะ
สามารถรับชมได้ทุกวัย เวิร์คพอยท์ร่วมกับบริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวถือกระทะรอก่อนนะ
King Power
เดี๋ยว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 ถึงแล้วพอดิเร็ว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 
ทิป เอ ไอ เอสโฟร์
อู้
จี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต โรซ่าแฟมิลี่
นี่แบบนี้ขาดไม่ได
ได้เวลาแล้วที่คุณผู้ชมทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ
้ อันนี้ก็ไม่ต้องสไลด์มองมาก็จบแล้ว
ที่เหล่าอัจฉริยะจากทั่วประเทศจะเดินทางมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิต
จบแล้วจบแล้ว เฮ้ยอันนี้
และร่วมลุ้นไปกับความสามารถที่พวกเขานำมาเพื่อแลกกับความฝัน
อันนี้ฆ่าคนแบบนี้
ใน
อันนี้ก็คือการ
ซุปเปอร์ฮันเดรดอัจฉริยะเกินร้อย
challenge ของเรา ยังไม่พอ เราจะไปฆ่าเด็กชมรมตรงนี้ก่อน ไป ตรงนี้มีคนอยู่วะ เอ้ย คนอยู่กันครบสองคนเลย อันนี้คือเราใช้ Android ใส่ ใส่รุ่น Apple วืบ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวซัดหน้าให้นี่เดี๋ยวฉันซัดหน้าเลย อันนี้เราต้องฆ่าสงมนี้ก่อนนะคะ อีกแล้ว อืม ระวัง อย่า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  โคเตรุ เอาเฮียอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไป ปึ๊บสไลเดอร์ เออ นี่แกจะ นั่งดูวิว อันนี้มีแต่เลือดไปหมดเลยปกติถ้าใช้ค้อนเนี่ยมันก็มีเลือดพ่นใช่ไหม แล้วทำไมแล้วทำไมในเกมเกมนี้ถึงไม่มีเลือดปล่อยลงมาในเกมยังไงเลยวะ โย ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน แต่เราต้องฆ่าเฮ้ยเป้าหมาย ฆ่าด้วยเป้าหมาย อันนี้ฉันทิ้งอยู่ในน้ำก่อนเดี๋ยวคนเห็น ปากก่อน ตูม ไม่กิน ไม่หิว เรายังไม่พร้อมกินข้าว ได้เวลา พักตกน้ำ
ฟิสิกส์สนุก ตลก
วันนี้เราต้องบ่นนะ
ไม่จริง
ฮะ
ครับ สำหรับผมเนี่ยฟิสิกส์เป็นเป็นวิชาที่ตั้งแต่เด็กๆคือแบบจะเข้าห้องก็คือจะ
อันนี้อันนี้ใช้ไมโครโฟน ไมโครโฟนพูดเพราะว่าขี้เกียจใช้ใช้ไมโครโฟนพูด
ไม่รู้เรื่องไม่ทันครับ แต่นักเรียนส่วนใหญ่ก็บอกว่ามันเหมือนมองฟิสิกส์เป็นปีศาจเลยเราก็เลย
ปึ๊บ แกคิดว่าฉันจะกระจอกเหรอ
พยายามทำให้เห็นอีกด้านที่เด็กของมัน ครับ
ไม่ไหว
รักฟิสิกส์ได้ยังไงคะ
เราจะฆ่าไอ้สัตว์สัตว์ตัวนี้เอ้า
อันนี้คือตั้งแต่เด็กเลยครับ อยู่ดีๆเราก็ชอบ
เว้ยอย่าเวอร์อย่าเวอร์
ไม่มีวันเห็น เวลาเจอ
อย่าเวอร์นะเวอร์อย่าเวอร์
ของเล่นหรือเจออะไรที่เป็นในศาสตร์ใหม่เนี่ยเรารู้สึกหลงใหลแล้วก็อยู่กับมันได้ทั้งวัน
อย่าเวอร์ แล้วมันหายไปไหนวะ
อะไรในชีวิตจริงของเราเนี่ยทุกวันเนี้ยซ้ายขวาเนี่ยอะไรมีฟิสิกส์อยู่บ้างคะ
เนี่ย
โอ้
อ๋อมันไปตรงนู้น
ไฟฟ้า
ว้ายว่ามันหายไปไหน
ที่เห็นนะครับแล้วก็โทรศัพท์ก็คือเรื่องคลื่น
ขอขอสักที
ครับ
ขอสัก
แล้วก็
ที
เรื่อง แม่เหล็กทำ
ไม่กินก่อนแม่ไม่จะกินยานะ
มอเตอร์ อ่าแล้วก็
กินยาเลยแม่
ส่งอีลอนมัสก์ ส่งจรวดไปนอกโลกก็คือต้องอาศัยเรื่อง
ไป
แรงโน้มถ่วงแรง
ตู
พ่วง
ม
การระเบิด
เราสงสัยกับ
อุณหภูมิอะไรเงี้ยการยืดขยายตัว
ไอ้ผู้หญิง
วัสดุโอเกี่ยว
อันนี้คือ
เยอะมากเลยครับ
สิ่งที่เราสงสัยมากที่สุดคือ
แล้วปัจจุบันครูจิ๋วเป็นเป็นติวเตอร์สอนอยู่ที่โรงเรียนอะไรนะครับครู
ทำไมทุกคนถึงไม่บอกเราว่าทำไมเรามีเลือด
เป็นติวเตอร์ส่วนตัวครับผมไม่ไม่ได้สังกัดโรงเรียนครับ
เนี่ย ผู้หญิงคนนี้มันไม่ดูเหตุการณ์บ้างเลยเหรอวะ
ครับเป็นติวเตอร์สอนออนไลน์วิชาฟิสิกส์ครับ
ฮะ
อ๋อสอนออนไลน์ด้วย ใช่ ครับ
ตอนนี้มีลูกศิษย์กี่คนแล้วคะ
ตอนนี้มีลูกศิษย์ประมาณยี่สิบคนครับ
ขอสัก เฮ้ย
โอ้โห
เห็นไหมเนี่ย
น้อยไปค่ะ
เดี๋ยวฆ่าสักต่อย
เขามาอีกว่าอาจารย์สอนสนุกขนาดนี้
โดยโดย
แล้วมีวิธียังไงหลักการยังไงทำให้การเรียนฟิสิกส์แล้วสนุก
เล่นรอเล่นรอเล่นรอเล่น เราต้องฆ่าคุณครูด้วยนะคะ
ผมคิดว่าเราควรจะเริ่มให้นักเรียนเนี่ยเห็น
ปื๊บ
เห็นเสน่ห์ของมันก่อน
แกจะมาซัดหน้าฉันเหรอ
จนจนโอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อื อ
ไม่ยากนี่นาแล้วก็เริ่มเริ่มอยากรู้ลงรายละเอียดแล้วเราค่อยเปิดออกมาว่า
อันนี้ เนี่ยทำไมมิโดริถึงมา
มีรายละเอียดอะไรก่อนที่จะ
มาเรียนโรงเรียนใหม่เหรอจ๊ะ ยังไงแกก็โดนฉันฉันซัดหน้าอยู่ดี
เนื้อหาหลักสูตรก็คือทำให้เขาชอบ ครับผม ก็เลยสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้รู้สึกว่า
ฉันไปฆ่าพี่ชายด้วยดีกว่า
มันสนุกนะ
ฉันไป
แล้ว
อืม
ฆ่าพี่ชายด้วยดีกว่า
ค่อยการเรียนค่อยตามมาครับ
เป็นเป็นครูมาตั้งแต่เรียนจบเลยไหมคะหรือว่า
ปี๊ บปิ๊บปิ๊บปี๊บ
ไม่ครับผม ด้วยความที่ผมชอบฟิสิกส์เนี่ยทำให้ตอนตอนม
นี่
หก ก็
นี่
เลือกวิชาที่สาขาที่เข้ากับฟิสิกส์ที่สุดก็คือวิศวกรรมคือวิศวกรรม
เดี๋ยวเธออย่าซับฉัน
ก็เรียนจบวิศวะแล้วก็ทำงานวิศวกรมาสี่ปีก่อน
ปึ๊บ
อ๋อแล้วนึกยังไงอยู่ดีแบบเปลี่ยน
ครับผม
อันเนี้ยคือ
จากวิศวะมาเป็นติวเตอร์อะคะ
อันนี้คือทำเพิ่งทำคลิปแรกนะ
พอดีคุณแม่ไม่สบาย ป่วยก็เลย อยากจะกลับไปดูแลคุณแม่
เอ้ยศัตรูนั่นเหรอ
ใช้เวลา ช่วงสุดท้ายนะครับ
คิดว่าแกจะหัวไอ้ผมฟ้าอย่างนั้นเหรอ
ก็เลย กลับไปอยู่ต่างจังหวัดกับแม่ครับ
อืม
คิดว่าแกกลัวฉันไม่ได้เหรอ
พอไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย คือผมเป็นวิศวกรผมก็ชอบ
นี่ขอตีสักท
เป็นติวเตอร์ผมก็ชอบผมชอบสอน
ี
อืม
ตั้งแต่อยู่โรงเรียนก็สอนเพื่อนๆนะครับ
อันเนี้ยถึงไม่ไหวแล้ว อันนี้
ก็
อืม
คือเราต้องฆ่าคุณชิเชอร์นะคะ
ชอบก็เลย ประจวบเหมาะได้เปิดเป็นติวเตอร์เลยครับ
ขออภัยด้วยนะคะ
โอเค
ปี๊บ
ครับ
อ่ะ
แล้ว
เฮ้ย
ความสุขของอาชีพการเป็นครู
นี่มันเธอทำยังไงกันเนี่ย
ที่เป็นแบบติวเตอร์แบบนี้
เออ แค่คิดว่า
มันอยู่ตรงไหนฮะ
ฉันจะเลื่อนไม่ลดเหรอ
เราสามารถ
เดี๋ยวฉัน ฆ่าให้ครบ
สร้าง ความเปลี่ยนแปลงให้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่
เด็กนักเรียนได้
มัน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 
ครับ ขออนุญาตเล่ายกตัวอย่างเป็นเคสหนึ่งนะครับ
เราต้องค่อยๆ
มีนักเรียนม หก คนหนึ่ง
ฟิว ฟิว
ตั้งใจอยากจะเป็นทันตแพทย์
กูรอด กูรอด
นะ แล้วก็เขา เขาโอเคทุกอย่างละแต่เขาติดที่ฟิสิกส์แล้วเขาก็มาหาผม
เนี่ยเราต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพราะว่า
เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเลย
อย่าให้ใครเขาเห็นเพราะว่าไอ้เพื่อนของแกตัวเล็กมันเห็นแล้ว
เรียนยังไงยังไงก็ไม่ชอบ ผมก็เลยบอกเขาว่า
แล้วกูจะทำยังไงวะ
จริงๆเนี่ย เราไม่ชอบเพราะเราไม่เข้าใจหรือเปล่าถ้าเราเข้าใจเราอาจจะสนุกนะ
แม่งโรงเรียนนี้มีแต่สกปรกเลย
ผมก็เลยเปิดใจแล้วก็ลอง
เอ๊ะ
เรียนกันช่วงหนึ่งจนสุดท้ายเขาเข้าใจแล้วเขาก็บอกว่าโอ้จริงด้วย
ล้อเล่นล้อเล่น พูดคำจาเลยเพราะว่า ล้างมือด้วย
จริงๆแล้วเขาไม่ได้ไม่ชอบเขาแค่ไม่เข้าใจก็เลยไม่ชอบ
อันนี้คือ ในเกม Sara's School Life มันไม่สามารถหัวเราะได้
พอเราปลดล็อกตัวเนี้ยสุดท้ายเขาก็ ส่งเขาสู่ความฝันได้ครับ
ทำไมเกม Yandere ถึง simulator ถึงถึงถึงหัวเราะได้เหรอวะ
แล้วก็เป็นความสุขของเรา
แล้วเป้าหมายในอนาคตครับ
ฮะ
ตั้งไว้ว่า
นี่ใครทำแบบนี้อ่ะ
อยากเป็นยังไงครับ
อยากเป็นติวเตอร์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ
ฮะ เดี๋ยวฉันไปดูเหตุการณ์ตอนนี้เลยดีกว่า
คุณครูฟิสิกส์ทั้งหลายได้ได้นำไอเดีย
อุ้ยใครทำอะไรที่นี้
แปลกๆใหม่ๆมาทำให้นักเรียนตัวเองเนี่ยเกิดความรักฟิสิกส์ครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คิดว่า
ได้ครับแล้วความฝันที่อยากได้หลังจากนี้คืออะไรครับ
แกจะแข็งแกร่งกว่าฉันอีกอีกเหรอ
ความฝัน
ฮึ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 
อยากจะได้ ทุนเพื่อที่จะนำไปอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะทำสื่อการสอนฟิสิกส์ให้ให้พัฒนาขึ้นครับ
อะไร อะไร
ครับได้เลยครับ
ครับ
วันนี้โจทย์จะยากนิดนึงนะคะคือจะทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจฟิสิกส์ค่ะ
ครับผม
ถ้าผมเข้าใจคนทางบ้านคง
เข้าใจค่ะ โจทย์มากนะคะ ต้องเต็มที่นะคะ
ครับผมยินดีครับพร้อมครับ
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เราไม่ใช่ขนาด
ท่านคุณฝูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆที่มารายการวันนี้นะครับ ท่านผู้การครับเวลาพูดถึงวิทยาศาสตร์บางครั้งเรา
ฟังสิ่งที่ควรด่า
เราเรา เรากลัวแล้วเลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่สนุกแต่จริงๆแล้วเนี่ยฟิสิกส์สนุกมากคนที่จะบอกเราและยืนยันกับเรา
ถ้าใครเห็นเลือดที่
ก็คือครูฝูครับผม
ถ้าใครเห็นเลือดคนแสดงว่าเราเป็นคนค่ะ
ครูฝูครับเดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมกับกรรมการรู้สึกว่าฟิสิกส์สนุกจริงๆ
ยินดีครับ
เริ่มจากเรื่องแรก
เราต้องไปเปลี่ยนชุดอีกครั้งหนึ่ง ไปเปลี่ยนชุดอีกแล้ว แต่อย่าให้เห็นเลือดจากมือเรานะคะ
ท่านผู้การครับ ตอนนี้ครับมีอุปกรณ์ ก็คือมีตะเกียบ
อืม
มีมีไม้นะครับแล้วอันนี้คือ วงแหวนเนาะ
แหวนครับ
วงแหวนครับ วงแหวนนะครับท่านผู้การครับเดี๋ยวครูฝูจะทำบางสิ่งบางอย่าง
เฮ้ยนี่แกจะรอดจากฉันไปได้นะเห
ครูฝูเรียกเกิดว่าอะไร
ผมประดิษฐ์มันขึ้นมาเป็นเครื่องมือเช็คดวงครับผม
รอ ฮึ
ทั้งสอง
ที่ว่าสอง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเราเบาเบาเบาอย่าให้ยาดา
มาเบอร์หนึ่งครับพี่ได้ไหมครับ
ใยโบโบโบกะนะคะ
ขอลองอีกครั้งครับพี่หอย
โบโบกะ
ผมหนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โบโบไม่ใช่โมโดกะนะคะเขาเรียกว่าโบโบกะ
เขาไม่คิดจะโชคดีเลยใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้พี่หอยตอบสองเข้ามาหนึ่งใช่อ๋อพี่หอยตอบหนึ่งเข้าไปสอง
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุก
อันเนี้ยในเกม Sara's School Life นะคะมีแค่ภาคหนึ่งเท่านั้นนะคะ
วัน Power Possibilities King Power
แต่อีกส่วนอีกส่วนสองถึงหกนะคะเขายังสร้างยังไม่เสร็จค่ะ เพราะว่าเขาต้องสร้างกับ spoil
King Power Membership สิทธิประโยชน์ที่เป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
กับซีรีส์นะคะ ขอค่า เอ้ย
ที่ ไลน์ at King Power หรือที่ King Power ทุกสาขา
ไปเปลี่ยนชุดอีกครั้งหนึ่ง
ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
ชุดก็จะหมดแล้ววันเนี้ย
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ ทางเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes Nissan
นี่เสร็จแล้ว
ลุ้นทริปสุดฟิน กินเบิร์เกียกับแมกนัมทริปกรอบรหัส
ทำไม เขาเรียกว่า sanity นะคะ
สัมผัสประสบการณ์ฟินเหนือระดับที่แมกนัมมอบให้คุณได้
นี่ตายหมดเลย เจ้าจงเคารพข้า
วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
อันนี้เราก็จะ
ก็ยังใช้
อันนี้เรา อันนี้คือสามารถไปเรียนได้เลยนะเรียนได้เลยแบบนี้ทุกคน
และถ้าเก่าแลกใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด ห้าพัน บาทแถมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ
แบบรอสลบไปอ่ะ
ถึง สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ลาก่อนนะทุกคน ขอให้
และยังรับโลกด้วยเมื่อเรานำของเก่าไปจัดการอย่างถูกวิธีแลกเก่าเพื่อโลกใหม่โฮมโปร
ขอให้ยายอากาลิไปสวรรค์นะคะ เอากลับบ้านไปด้วยดีกว่า เอากาเอากาเอาอากาลิกลับบ้านไปด้วยดีกว่า
คิดถึงตอนเย็นต้องกินเนเจอร์กีอยากกินเนเจอร์กีที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กีที่ไรเธอก็ชงมาให้
งั้นขอให้เธอโชค ดี
King Power Membership
ลาก่อย
ประโยชน์ที่เป็นไปได้ไม่สิ้น
ในที่สุดฉันก็ฆ่าทุกคนได้สำเร็จ
ที่ ไลน์ at King Power หรือที่
ไปแล้วกลับบ้าน
King Power ทุกสาขา ถึง สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่
จุดดำเกิดใหม่อีกแล้ว ต้องคู่การนิเย่ไบรท์คอมพลีทวิตามินซีเดย์และ
ที่มาชมชม ชมช่องออมสิน Channel นะคะ
Night Serum ทุกเช้าด้วยวิตามินซีเซรั่มให้ผิวดูใสคืนด้วย
กดติดตามด้วยนะคะตอนนี้เราไม่มีผู้ติดตามเลย
Night Serum วิตามินซีบริสุทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์ใช้คู่จุดดำดูจางไวสองเท่าตื่นเช้าหน้าใส Day และ
มาช่วยกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมาจะมาเล่นเกมอีกนะแล้วเราก็จะ
Night Serum แบบซองแค่สี่สิบเก้าบาท ลองเลย
ความสุขจากปลากระป๋องโรซ่ารออยู่ในตู้กับข้าวแล้วจ้า
มาโชว์วาดรูปเล่นอีกด้วยนะ บ๊ายบาย